คุณครูบอกให้มาเก็บเงินค่าห้องอ่ะเพื่อไปทำกิจกรรมตอนปิดภาคเรียน งั้นเดี๋ยวให้แกเป็นคนเก็บนะ
อ่าโอเคได้
เห็นโอเคแล้วก็แรกไปทันที
ทักเข้าไปเขาตอบ
ก็ตอบอยู่
แล้วเขาตอบว่าไงเขามีใจหรือเปล่า
เขามีเน็ตหรือเปล่า
เขามีเน็ต แหมที่ตัวเองยังลง story นั่นนี่นู่นเลยนี่ยังใครก่อนเออ อืม มาแล้ว
เพื่อนๆเรามาเก็บเงินค่าห้องนะที่บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
กี่บาทนะ
คนละยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะ
จะไม่มีอะไรอะเพิ่งเห็น
ผ่อนได้ไหม
อะไร
จ่าย มาเลยมาเลยยี่สิบ
ไม่มีอ่ะ
นี่เงินกินข้าว
ฝากจ่ายให้เราหน่อยนะมา
ไม่ขอยืมหน่อยไม่มีจ้า
ไม่ขอยืมหน่อย
ยี่สิบพอดีเนาะ
ขอยืมหน่อย
จ่ายให้เราด้วยนะเค
อ่ะสองคนนะ
อ่ะสองคน
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมาแค่เนี้ย
ชิวชิวโอ้
ไปไปไป
มึงมึง
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหล ได้
แม่โทรศัพท์หนูมันใกล้จะพังแล้วอ่ะ คือ
เออแล้ว
หนูขอตังค์ซื้อเครื่องใหม่ได้ไหม
โอ๊ยไม่มีเงินให้แกหรอก เงินค่าที่ยังไม่ได้จ่าย ค่าเลขน่ะ ติดไว้ทั้งหลายบาทยังไม่ได้จ่ายเลยเนี่ยจะค่าติดพนันเขาอีก แกเคยรู้ไหมว่าฉันหาเงินมันยากแค่ไหน มาขอเงินซื้อโทรศัพท์เนี่ย หาเงินเองปะ
หนูขอนิดเดียวหนูเป็นลูกแม่นะ
ลูกแล้วไงอะ
ไปไหนก็ตื่น ไป น่า
เอ้าเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย ทำไมเปิดไม่ติดอ่ะ จะได้ซ่อมอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ จะหาตังค์จากตรงไหนแล้วเนี่ย ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีโทรศัพท์ก็ยังมาพังอีก จำเป็นต้องใช้จริงๆแล้วแหละ ขอยืมก่อนนะ เดี๋ยวหามาคืน
โอ้ยซื้อไอโฟนใหม่
ว้าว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 ได้คนใหม่แล้ว
ว้า
มาดูหน่อยมาดูหน่อย เดี๋ยวมาดูบ้างไหน
โอ
ก็มีแค่นี้แหละ
้
ที่เรามีมาใช้
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยไหมเนี่ย
ใช่
โอ้
กี่บาทกี่บาท
ก็สองหมื่นนิด
โห
อื
ทำไมรวยจังเลยอะมีเงินด้วย
ม
เออ
เออมึงแล้วเงินค่าห้องนี้เท่าไหร่แล้ว
ๆก็ เท่าไหร่
เอาเงินค่าห้องเท่าไหร่อ่ะมึงเก็บไม่ใช่เหรอ
เออแล้วมึงไม่รู้เหรอ
เฮ้ยแก คือ
มีในกระเป๋าไฟนะ
อืม
ขอโทษนะ คือมันจำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะ
อย่าบอกนะว่าแกเอาเงินไปซื้อไอโฟนอ่ะ
เฮ้ยแกเรากำลังจะหามาคืนก็ใกล้จะได้แล้วน่าจะได้ส่งครูทันอยู่นะ
แต่มันใกล้ปิดภาคเรียนแล้วนะเว้ยมันต้องใช้เงิน
เราเราจะหามาให้ทันสัญญาเราสัญญา
แต่แกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเงินห้องหรือเงินส่วนรวมไปใช้ส่วนตัวนะเว้ย
เฮ้ยแกเราพลาดไปแล้วขอโทษ